ผมบ่แม่นเลขปู่ที่ปล่อยออกไปมันสิเข้าแล้วบ่ปู่
เข้าแล้วมันเข้าอยู่แล้วล่ะสามตัวมันตัวยืนอยู่แล้ว
การนมัสการปู่
เจริญพร
ครับผม ปู่เป็นไรอันปล่อยเลขออกไปชุดแรกนี่ปู่ฝันดีบ่ปู่
ฝันว่าเขาสุรสมาถวายยังว่าผงสุรส้มา
โอ คน
ห่อละ10 บาท
อันผู้เอามาถวายนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายปู่
ไม่ยิ่งคือเก่าผู้เก่าล่ะฝันผู้เก่าล่ะ
โอ้ ฝันเห็นผู้เก่าวะติ
ผู้เก่า
เขาเอามาถวายยาคอเหรอปู่
แพ็คนึงจะบ่ได้นับแต่ว่าหาห่อละ10 บาทแต่ว่ามันยาวมันใหญ่อยู่
โอ้เป็นแพ็คมาเลยติ
เป็นแพ็คมาเลย
เป็นแพ็คห่อเขาห่อยไว้หันบ่ปู่
แบบนั้นแหละเดี๋ยวก็หอยไว้ให้แหละ
โอ้
มันเป็นห่อละ10
เอา
บาทนะ
แต่ว่าเป็นห่อละ10 บาท ปู่บ่ได้นับว่าติมันมีจักห่อว่าติ
บ่ได้นับ มีแต่เลขมันยามมื้อเช้ามาเบิ่งห่อละ10 บาท
โอ้ครับผมบ่แม่นเลขปู่ที่ปล่อยออกไปมันสิเข้าแล้วบ่ปู่
เข้าแล้วมันเข้าอยู่แล้วล่ะสามตัวมันตัวยืนอยู่แล้ว
โอ้ครับผมอันมันแต่ว่ามันเป็นเลขวิ่งบ่ปู่สามตัวที่ปล่อยออกไป อันมี
สามตัวมันมี058เนาะ
ครับ058บาดนี้เฮาจับคู่นี่มีจักโตมีจักคู่ปู่ผมจำบ่ได้ไหม
ก็มี80นี่ตัวเดียวนั่นแหละ8008นี่
โอ้8008แสดงว่ามันสิเข้าแล้วตัวปู่นี่ซั่นน่ะเนาะ
มันก็เข้าเลขวิ่งอะไรเนาะ
ครับเลขคู่นี่ไหมปู่เลขเข้าจับคู่นี่ไหม
ก็นั่นแหละจับคู่กับ08นั่นว่า
08
ต้อง
ผู้ยิ่งเอาผงชูรสมาถวายห่อละ10 บาท ห่อละ10 บาท
นี่เท่านั้น
มันก็สิบ่เป็นคันเป็น3ตัวก็สิบ่เป็น140บ่ปู่
มันเป็นไปได้เบิดแล้วแต่สิปี
เนาะ โอ้
แต่แล้วแต่ว่า ตีมาได้เนี่ยตี
สี่มาผู้ยิ่งนี่ติมาติ
ตีมันบ่เป็น40มันเป็น48ไปซั่นแล้วมันยิ่งใส่กับ
โอ้ ครับ
เลขวิ่งกัน ยิ่งใส่กับเลข กันมี4นะ4 มาเนี่ยยิ่งใส่กับวิ่งรถ
ครับ ครับ
4884รถ
โอ้สี่
กัน 45ไปซั่นแล้ว
มันสำคัญแต่ว่าผงชูรสห่อละ10 บาทเนี่ยเนาะปู่เนาะ
มาละ10 บาทกับ80นั่นเด้
แม่นี่ได้8081เนาะปู่
ไอ้ยังมีท่าน
ครับ
สี่ก็ยิ่งใส่เอาสี่น่ะยิ่งไปใส่8รถ84รถ
ครับผม8448 8118 8008ท่านบ่ปู่
จังซั่นน่ะมีเท่านั้น้เลยกัน
โอ ครับผม
เขาอีกงวดนี่เขาอีกเพราะว่ามันต่องวด
ครับ
มันต่อวันมันบ่ได้ข้ามวันนะ
เออครับเห็นว่า
สามตัวนี่
เป็น
ดีเลยมันยืนหนึ่งอ่ะ
ครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วบ่ปู
มันยืนตัวหนึ่งอ่ะ โค้งสุดท้ายเลยเด้นี่นะ
โอ้ฟันธงเลยบ่ปู
ฟันธงเลย
ฟันธง
มันยืนไว้ทางสามตัวน่ะหาจับตัวใจ
ครับ ฟันธงสามหางนี่เนาะปูเนาะ
เออก็นั่นแหละบ่ต้องหาย
8 8 0 8 1 8 4นี่บ่ปู
80ไปสั่นตัว
ครับ8008 8118 8448นี่บ่ปู
เออประมาณนี้แหละ
ครับ เห็นว่ายืนแปดเลยเนาะปูเนาะ
แม่น
อันวิ่งปูก็ให้วิ่งแปดบ่ครับ
วิ่งแปด
ครับ วิ่งแปดตัวเน้นๆ
ตัวร่อง ตัวร่องมันก็เรียกหานละ
โอ้ตัวร่องเลขห้า เด่นแปดรองห้าเนาะปูเนาะ
เด่นแปดรองห้า
ครับ
มาชั่วเงินนะ
ครับผม
สองตัวนี้มาชั่วละตัวนึง
สองตัวดีมากแล้วดีบ่ดีสิมาทั้งบนทั้งล่างเนาะปู
มาบนรางนี่แล้ว ศูนย์ อย่าเผลอเอาศูนย์นี่มันเอาว่างมันออกรางมันสิเอาขึ้นไปใช้บนได้นะ
ครับผม
มันสิไปจับคู่ตัวใด05บ่08บ่
เออ05 08เนาะ
มันสิเป็นบนได้ได้ซุ่มนี่
ครับ เด่น
แต่ว่าเลขล่างมันสิเป็น 84 81 82ไปสั่นกว่า
โอ้ ปูเน้นล่างนี่
ไม่เลขล่าง
ปูเน้นล่างนี่คือ81 84 82บ่ปู
เออประมาณนี้นะ
กับบนนี่850 เลยบ่ปู
เอาศูนย์ เป็น50ก็ได้
คันมาสามตัวนี่เป็น850เลยบ่ปู
850มันก็เป็นได้เพราะว่ามันเย็นกับเลขวิ่งเนาะ
ครับผมครับ
<laughs> มันตรงกันกับเลขวิ่งมันเป็นไปได้เบิดนะ
ครับ เน้นเน้น
บ่แน่นอนเลย มันบ่ทันได้เข้าจักเทื่อเนาะ
ครับผม
ที่เขางวดนี้บ่จักเด้
เออเน้นเน้นเน้นเลยเนาะปูเนาะ
แต่ว่าสองตัวนั้น แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
มาแท้มาแท้
เออครับครับผม
งวดนี้ รับเท่ก็แล้วกันแหละ
เออฟันธงโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะปู
ฟันธงโค้งสุดท้ายไปเลย
ครับ สามตัวบนสองตัวล่างเนาะปูเนาะ
เออ
ครับ เอา
มีเท่านั้นเด้อเลขนั้น
ครับผมครับ เอา FC มักกระจัดขัดกับพานนะครับเด้อมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ FC ครับปูฟันธงให้แล้วครับ FC ครับ สามตัวบน850สองตัวล่าง80 82 84บ่ปู
เออนั่นแหละ
อัน81เนี่ยปูไปใส่บัดนี้
81กับล่างคือเก่าอันน่ะ
โอ้81กลาง80 81 8 2 83 84เอาขาม83ไปตัวสันปู
เพราะว่ามันจะเอาศูนย์ขึ้นบนเนี่ย
โอ้ครับผม
เรื่อง
ครับ ครับผม
8 โมงเย็น ศูนย์ได้เนาะ
ครับครับ
ศูนย์ได้แล้ว
ครับผม ศูนย์ได้เห็นบ่ปู
ศูนย์เจ้าขึ้นบนวางหันมาเอาลงล่างบัดมันเจ้าขึ้นบนได้
ครับผมครับ เอา
มันมา
ครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณปู่หลายเด้อปู่เด้อที่ให้แนวทางเอาไว้ ครับ
จะเริ่มครับ
ครับผมสาธุสาธุครับปู่ครับผม ครับ FC ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะเป็นของปู่วัดป่าสายเหนือครับ FC ครับ เน้นๆให้เลยฟันธงโค้งสุดท้ายให้เลยครับ FC ครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับเนาะแต่ว่าเลข2ตัวมีหลายหางจักหน่อยครับ FC ครับมีอยู่4หางครับแต่3ตัวปุ๊บมีอยู่ตัวเดียวโคโลนะครับว่า850ครับ FC ครับ เน้นเลยครับเปิดเน้นให้ฟันธงให้เลยครับก่อนไผเลยว่าสันว่าเพราะว่าเขาโค้งสุดท้ายมาแล้วรอเอาอีกไกลๆสิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่ทันว่าสันนะครับเนาะเพิ่นก็เลยฟันธงให้ตั้งแต่ ก่อนหมู่เลยครับ FC ครับ
สรุปตัวเลขของปู่วัดป่าสายเหนือเนาะครับ FC ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายปู่เน้น3ตัวคือ850นะครับด้วย FC ครับ เน้น2ตัวนี้มี80ถึง85ครับ80 81 82 83 84 85เนาะครับเนาะ ส่วน2ตัวบน ปู่เน้น50ครับ FC ครับ850 50บนเนาะครับเนาะเลขล่างมี81 82 83 84 85เนาะครับเนาะถึง85ครับ FC ครับกะ FC กับมักกระจัดขัดกระพานนะครับแล้วมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับปู่สายเหนือฟันธงโค้งสุดท้ายครับ FC ครับ โค้งสุดท้ายของปู่แล้วนะครับเนาะบอกว่าย้ำแล้วบ่มีอีกแล้วว่าท่านว่า ของปู่นี่ ส่วนหลายเป็นเน้นลงไปที่เลขวิ่งวิ่งนะครับ FC ครับ ปู่นี่วิ่ง8นะครับเนาะวิ่ง8เด่น8รอง5นะครับ FC ตาบริเขียนตัวเด่นให้เนาะครับเนาะ คือว่า3ตัวนี่ก็เน้นอยู่แล้วครับ850ไม่ต้องวงกลมมีคู่เดียว3ตัวครับ FC ครับแล้วก็2ตัวนี่ล่างนี่ปูชิเน้นเอา80 81 82 84 85 83นะครับด้วย FC ครับ50บนตัวเดียวครับ FC ครับ2ตัวบน2ตัวล่างส่วน3ตัวนะครับเนาะปูว่าบ่มั่นใจ ปูว่ามั่นใจชุดนี้แหละตัวอื่นบ่มั่นใจว่าสั่นว่าครับชุด850ตัวเดียวครับ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ FC ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ